โซนแอบผ้าม่านอาจจะมีนะ เดี๋ยวลองดู อันนี้อีก ดูนะ ดูนะ น่าจะนะครับ เดาว่า นี่ เห็นไหม แรงไหม ไม่มี มีแค่นี้ แต่รับรองยี่ห้อนี้นะ ไม่ได้ขายของนะครับ แต่บอกเลยว่าชาร์จมาห้าวันแล้วยังไม่ได้ชาร์จใหม่เลย ยี่ห้อนี้ เหมือนเดิมใน Lazada รวมส่งนะครับ ราคารวมส่งอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยสิบสี่บาท เห็นอยู่เมื่อกี้ตัวหนึ่ง ไปไหนละ นี่ ไม่โดน มัน มันอยู่ปะเนี่ย นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ รีวิว มันแรงจริง อยากจะไปตรงที่ยุงเยอะๆนะ เดี๋ยวตีให้ดูนะครับ อันนี้ในโซฟานะครับ ที่ดำๆ เรามาดูกันว่ามีไหมมัน มันไม่อยู่ไม้ละ อืม อืม เพราะว่าตอนนี้เด็กอะเป็นไข้เลือดออกเยอะแล้วอะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับ ลูกหลานเราก็จะเป็นไข้เลือดออกเนาะ ไข้เลือดออกจะมาแล้ว ต้องสั่งไม้ตียุงนะครับ ดึงออก อืม ไม่ต้องดึงอย่างเงี้ย ลากออกมาเลย
ไม่อยากรู้ว่าถุงมันใช้ได้ไหม
ได้ แต่หมายถึงลากออกมา
ถุงมัน
มันเป็น ถุงตากมะม่วง <laughs> ถุงตากมะม่วงกวนนะ นี่ยี่ห้อนี้นะ เขาบอกว่า ไหนไงยี่ห้อให้ดูหน่อย เขาบอกว่ามัน มันดีมาก ยี่ห้อเนี้ย ดูวิธีใช้ดูอะไรให้ดี วิธีแกะ ลองเลย มีไฟอยู่เปล่า โอ้โห สองร้อยสิบสี่บาทรวมส่งนะครับ งั้นสายชาร์จ มีหัวชาร์จมาให้ไหม
ฮะ
สายชาร์จ ก็ไม่มีหัวชาร์จนะต้องให้หัวชาร์จของเราเอง มันไม่ได้เสียบไฟแบบนั้นนะ เนี่ยที่ชาร์จมือถือ
ต้องใช้ตรงไหน ชาร์จเดิมไหม
ลองดู แกะไอ้นี่ออกก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่านคู่มือก่อนไหม ขณะใช้งานรถตะข่ายจะมีแรงไฟฟ้าสูง วิธีการใช้งานนะครับ การชาร์จไฟ นำสายชาร์จ ยู เอส บี ต่อสายเข้ากับเต้าเสียบไม้ตียุง จะมีไฟสีแดง แสดงสถานะการชาร์จไฟ สถานะการชาร์จไฟ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มไฟแสดงสถานะ <laughs> สถานะเป็นสถานะ การชาร์จจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้าเต็มจะเขียว ใช้เวลาในการชาร์จ ต่อครั้งประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง หลัง
เออใส่ ที่ชาร์จแบตเรา
จากไฟขึ้นสีเขียวแล้วให้ชาร์จต่ออีกหนึ่งชั่วโมง
มันยาก
ใช้งานครั้งแรกควรชาร์จไฟก่อน สามถึงห้า ชั่วโมง
เออใส่ไม่เสียบไม่เข้าไม่เป็นไร
ดูดีๆก่อน ครั้งแรกมันจะแน่นแต่ดูดีๆก่อนว่าฝั่งไหนโค้งหัวเต่า ดูดิ ดูใช่แล้วแหละ
เข้าเลย
เข้ามันจะแน่น ครั้งแรกมันจะแน่น อืม แน่นมาก อันนี้ไม่มีไฟเลยเหรอ
ไม่รู้มันไม่มีอะไรเลยต้องไปดูตรงไหน
อ่า การใช้งานเปิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง I
อืม
ดันไปยัง
ได้ไปแล้ว
เออ แล้วก็กด
ตรงนี้
เออ
ไม่ออก
แล้วมีไฟขึ้นไหม
มี
เออ ลองไปตีก่อนดิ ว่ามันใช้ได้จริงไหม เมื่อชาร์จไฟเต็มใช้ตียุงได้ประมาณหนึ่งเดือน แมว ใช้ตียุงเพียงครั้งเดียวได้ประมาณหนึ่งเดือน เมื่อชาร์จไฟเต็ม ใช้ตียุงเพียงอย่างเดียวได้ประมาณหนึ่งเดือน แมว ได้ยินปะ ชาร์จ หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยใช้ได้หนึ่งเดือน เออ